สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆสู้คู่สุขคนจ้ากลับมาพบพ้อกับ Ammy คือเก่าจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สาว Ammy สิพาไปไสมาเบิ่งกันจ้ะพี่น้อง ถ่ายแต่คลิปเลาะบ้านนี่นะจ้ะบ่มีอีหยังถ่ายให้เบิ่งเนาะ อัปเดตชีวิตค่ะตอนนี้เข้าหน้าฝนแล้วค่ะ ฝนตกได้อาทิตย์หนึ่งค่ะ เบิ่งค่ะมืดไปเบิดมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่าฝนสิตกมื้อนี้ก็ลิ่นๆอยู่จักหน่อยจ้ะ ดอกมงดอกไม้ก็คือเก่าค่ะ ได้รับฝนแล้วก็งามคือเก่าเนาะ เบิ่งไปค่ะพี่น้อง การเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ Ammy สิพาไปเก็บผักพี่น้องเก็บพริกค่ะเพราะว่าฝนสิตกแล้ว มาจ้ะ มาเบิ่งสวนนำกัน สวนอันเก่านี่นะจ้ะแล้วก็มีอีหยังเปลี่ยนแปลงแน่ เบิ่งค่ะผักน้ำเต้าค่ะพี่น้องกำลังเกิดค่ะ แล้วก็อันนี้ค่ะย้ายออกมาเสียงฝนลิ่นแย่ๆจ้ะพี่น้อง ผักเขาเอิ้นอีหยังนี่อ่าโหระพาพี่น้องแล้วก็ได้ปลูกกะเพราเพิ่มเนาะค่ะเนาะเพราะว่าฝนตกแล้วได้สองต้นจ้ะ กะเพราปีนี้ สองต้นปลูกไม้อันนี้กับผักอีตูค่ะ แล้วก็ต้นนี้ปลูกไม้พี่น้องเอ้ยมันตายค่ะ อดบ่ได้ก็เลยปลูกอีกค่ะเอามาใหญ่ใส่กระถางหมองเก่าเพราะว่าเดี๋ยวเขานา หนาวนี่ก็สิได้ขนเข้าบ้านเนาะวางแผนไว้จ้ะ ทางนี้กะใบอันนี้ก็สิขนเข้าบ้านค่ะผักผักเขาเอิ้นอีหยังก็ อ่าผักแพรวเนาะค่ะเนาะ นะคะผักชีใบเลื่อยก็ขนออกมาฝังดินไว้พี่น้อง เพื่อแบบว่าเขาได้ความชุ่มชื้นจากฝนเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็โหระพาค่ะอีหยังอยู่ในบ้านโหนออกมาเบิดละจ้ะมื้อนี้เนาะ ทางนี้ก็โหระพาค่ะอาทิไปซื้อมาแล้วก็ เพาะพันธุ์จากกิ่งเนาะค่ะเนาะ อีมีก็ได้แช่น้ำไว้แล้วก็มันปรุงหากก็เลยย้ายลงมาใส่ดินค่ะพี่น้องโอ้ภูมิใจหลายค่ะแต่ว่าบ่กินละค่ะคันมีแล้วก็บ่กินพี่น้องเบิ่งค่ะใบเขาก็ เบิ่งเอาไว้แย่ง <laughs> ยามอยากกินจังกินนะพี่น้องผักอีตูค่ะพี่น้อง มาเมื่อใดก็อ่างแต่ผักเดี๋ยวสิเก็บค่ะมื้อนี้สิพาไปแกงผักเด้พี่น้อง พามาเบิ่งแล้วก็เก็บพร้อมพี่น้องเก็บเอาดอกมันนี่ล่ะจ้ะ นี่ล่ะ กินจนเบื่อแล้วล่ะค่ะ ต้นเดียวนี้ก็เลย เดี๋ยวฝนตกค่ะพี่น้องสิพาไปฟ้าวเก็บผักอยู่มันสิบ่ทันเนาะค่ะเนาะ เก็บซ้ำเก็บได้นี่ล่ะผักอีตูค่ะ แล้วก็ผักอันนี้กำลังปรุงดอกค่ะพี่น้องอันนี้ก็ซื้อมาเนาะเอมมี่ก็เพาะพันธุ์แล้วก็ มันกำลังปรุงดอกนี่ก็เลยอันใหญ่มาใส่กระถางน้ำกันกับผักไอ้เขินอีหยังนี่อ่ะเว้าบ่ถึกพี่น้องเอ้ย ใบบักกูดเนาะ คันใหญ่คันใหญ่คันบ่ใหญ่ก็สร้างแต่ว่าหมากเขานี่อยากให้มันหล่นลงนี่เนาะปีหน้าก็สิได้เกิดเนาะวางแผนไว้อะบ่คือบ่รู้สิคือวางแผนบ่ นี่ล่ะค่ะว่าสิเก็บพริกเบิ่งนี่มันแห้งหมดแล้วพี่น้องนี่ แห้งคากกค่ะอันสดก็มีค่ะนี่ อันสดก็มีอันแห้งก็มีค่ะนี่แห้งหมดแล้ว เดี๋ยวมีสิเก็บก่อนมันสิทันเวลาบ่นี่ ย่านฝนตกลำย่ามันอันนั้นก็เก่าค่ะพี่น้อง สิเก็บเฉพาะอันแห้งๆ หลายอยู่เด้จ้ะ พริกดำเนาะ สองสามปีนี่ปลูกใส่กระถางแล้วก็คนเข้าบ้านค่ะกระถางนั่นก็กำลังเกิดอีก พ่อได้กินอยู่ดอกเอมี่วะ เดี๋ยวสิอ่าพ่อหนาหนาวก็สิเก็บปักสดเขานั่นแหละเขาตู้เย็นไว้เนาะ เบิ่งค่ะ ปลูกไว้ก็ได้กินพี่น้องเอ้ยพริกอันนี้ไปหาซื้อมาได้จะได้สองสามปีก็บ่ตายค่ะ ทนหนาวทนฝนทนร้อน เดี๋ยวได้กลับไทยสิเอาเม็ดไปอันนั้น ปลูกอยู่ไทยอยู่เพราะมันเผ็ดแห้งเอมี่ หรือว่าเอมี่กินกินเผ็ดบ่ได้บ่มันเลยเผ็ดแห้งเนาะ แต่ว่าก็เผ็ดอีหลีจ้ะพี่น้อง ทางพุ่นก็หลายอยู่บ่พริกแต่บ่ได้ได้เก็บค่ะเดี๋ยวให้แดดออกจักหน่อยก่อนโอ้ย ได้ละค่ะ ไปเก็บผักนำกันพี่น้อง เก็บบักบวบคือเก่าค่ะ บักฮุ่งก็ย้ายออกมาปลูกแล้วอ่ะ เดี๋ยวบักกะถินก็คือเก่าค่ะพี่น้องเบิ่งกำลังออกดอกเพิ่มเนาะค่ะเนาะ บักเขือก็สองหน่วยพี่น้องเอ้ยมื้อนั้นก็เก็บแล้วมื้อนี้ก็เหลืออีกสองหน่วยเบิ่งนี่ใหญ่กินน้ำบ่ทันค่ะทางพุ่นก็เหลืองแล้วกินน้ำบ่ทันคือเก่า เบิ่งค่ะเบิ่งค่ะพี่น้อง ส่วนเอมี่ก็กินซ้ำนี่ก็กินน้ำบ่ทันแล้วอยู่ผู้เดียวนี่ทางนี้ก็ออกดอกแล้วพี่น้องเอ้ยกันฝนตกมาเบิ่งแน่นี่ ผู้ใดอยากเนาะ คันมีแล้วก็บ่อยากพี่น้องเอ้ยคันมันมีน่ะอยากไปได้นี่เก็บไปพัดเนาะ ผักเขาเอิ้นไว้หยังก็ ขึ้นช่ายอ้าวบ่แม่น กุ้ยช่ายค่ะ อ่ะเก็บผักก่อนพี่น้องเบิ่งแน่ค่ะยอดบวบเอมี่ สี่นาทีแล้ว เก็บผักเก็บผักค่ะเบิ่งค่ะ ปุ่นแล้วก็สิไปเก็บน้ำเต้าเบิ่งพี่น้องเอ้ยน้ำเต้ากินได้สองรอบสามรอบแล้วจ้ะ อันนี้บักบวบต้นเดียว เพราะว่าฝนตกมามันก็งามพี่น้องแต่ก่อนแบบว่าแต่มันสิบ่งามเนาะ บัดนี้มันงามแล้วเหลือแต่หมากค่ะบ่ได้กินยอดได้กินแล้วพี่น้องสองเทื่อสามเทื่อแล้วจ้ะ ได้ต้นเดียวก็ภูมิใจค่ะบ่ต้องอันไปหาเอาหลายต้นดอก ทางพุ่นกับผักเอียงก็ ผักอา ผักขม เบิ่งค่ะพี่น้องยอดบวบเอมี่ บักพริกกำลังงามค่ะ เก็บบักพริกไปอันแกงใส่ก่อนมาย่ามใดก็เก็บผักก็อ้างแต่พริกเนาะ เอาสองเม็ดพ่อค่ะเพราะว่ามันหลายแล้ว กำลังงามทางพี่ก็โอ้ยมีแต่แนวอ่างเลยพุ่นพริกยาวค่ะ แดงหมดแล้ว พริกช่อก็แดงเต็มใจวายอยู่พี่น้อง เก็บเข้าตู้เย็นไว้ พาพี่น้องไปเก็บผักน้ำเต้า มันสีบ่ทันการเดี๋ยวฝนสีลง อ่ะ แกงผักจ้ามือแรงนี่ แกงผักใส่กระดูกหมู โอ้ยสีจังใดล่ะบัดนี้อ่ะแล้วจังคำว่าเก็บเบิ่ง ใหญ่อันนี้ออกก่อนพี่น้อง เกะกะ ไปอันนั้นไปย่างเลนของก็มาพี่น้อง ย่างเลนก็เลยสิมาเก็บผักมาสิไปบ้านเข้าเจ้าแล้วพี่น้องเอ้ยอะสิเด็ดยาวๆเลย เบิ่งค่ะยอดอวบๆผักบักบวบยอดอวบๆโอ้ย มันอ่อนเลยพี่น้องการมันเอมี่สิกินเลยค่ะเอาไปแกง กินผู้เดียวค่ะสามีบ่กินน้ำดอกผักจังสิ โอ้ยเด็ดค่ะพี่น้องเด็ด เบิ่งค่ะยอดนี่อวบคักหลาย โอ้งามคักพี่น้อง เก็บเองปลูกเองกินเอง <laughs> ส้มเองบ่มีไปชมเนาะบอกว่างามคักงามคัก เดี๋ยวเด้อมือกะ ทายไปจังสั่นละค่ะหมุนไปหมุนมาอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอว่างพี่น้องว่างก่อน แล้วค่ะ ว่างใส่ดิน นี่แหละค่ะเราจงไปจัดการล่างอีกเทื่อนึง หกผักหกหญ้าเนาะจ้ะเนาะ <coughs> มาเก็บน้ำกันพี่น้อง อยากกินอะไรก็ปลูกเนาะค่ะเนาะอยากกินเฮากะ เฮ็ดเองเนาะค่ะเนาะ อันนี้ไม่ต้องได้หลายต้นดอกจ้าต้นเดียวนี่ละค่ะเอมมี่ ว่าจะมันจะบ่ได้กินกันต้นเดียวก็เหลือเฟือค่ะย่ามันหลายเนาะ คันเฮาเด็ดนี่มันให้สิแตกจ้ะพี่น้องตามกิ่งตามก้านมันนี่ต้องจังสิเดี๋ยวมันก็แตกยอดออกมานี่พี่น้องต้นน้อยๆนี่ แตกเบิดค่ะบ่ต้องกลัวค่ะ แต่ตอนนี้เอมี่สิกินใบเขาพร้อม เบิ่ง <coughs> พี่แล้ว พริกก็มีแล้วเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวผักอีตู้ก็เก็บเบิ่งพริกทั้งนั้นพี่น้อง ส่งไปซะก่อน ว้ายเหลือหมักบวบอีกยอดหนึ่งพี่น้องเอ้ยยังให้ เบิ่งค่ะบักพริกอันนี้ เต็มอยู่พี่น้อง นี่ค่ะบักบวบมันแอบมาอยู่นี่ บักบวบ เก็บเลยค่ะพี่น้อง ว้าวมื้อนี้คือสิบ่ได้เฮ็ดอันคลิปให้เบิ่งดอกพามาเก็บซื่อๆแล้วก็ชมวิวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณหลายๆที่มาติดตามรับชมให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะนานี่ก็เข้าหน้าฝนพักอีมี่ก็พ่อได้กินแล้วจ้ะจังใดก็ ขอบคุณที่มาติดตามรับชมน้ำกันจ้าสำหรับมื้อนี้ขอลาไปด้วยผักเนาะค่ะเนาะ ผักหยอดน้ำเต้าเบิ่งค่ะพี่น้องเก็บได้สำนีกับพ่อแกงแล้วก็กินผู้เดียวเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า